สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้นะคะอย่างที่หลาย ๆ ท่านทราบไปแล้วนะคะว่าตอนนี้นะคะ Unilever Life ของเรานะคะมีผลิตภัณฑ์นะคะที่เรียกได้ว่าจะใหม่ไหมก็ไม่ใหม่สินะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เคยมีอยู่แล้วนะคะแต่ตอนนี้เนาะก็พัฒนาสูตรขึ้นมาใหม่นะคะนั่นก็คือ แทนตัวนี้ค่ะ นี่ Hya CollaginicLife นะคะหลาย ๆ ท่านที่เป็นแฟนคลับของชุดยกกระชับหรือชุด Collagenic Lift ของเรานะคะก็รู้อยู่แล้วว่าชุดนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะแต่ว่านอกจากที่จะดีแล้วนะคะสูตรนี้นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะที่บอกได้เลยว่าใครที่เคยใช้สูตรเดิมอยู่นะคะต้องลองสูตรนี้เลยค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยปรับสูตรขึ้นมาใหม่นะคะซึ่ง ในสูตรนี้เขาจะมีคุณสมบัติเด่นนะคะที่สำคัญนะคะ3อย่างนะคะอย่างแรกก็คือไฮยานะคะ hyaluronic acid นะคะแล้วก็ตัวที่2ก็คือตัวไมโครคอลลาเจนนะคะและตัวที่3นะคะคือไมโครอิลาสตินนะคะซึ่ง3ตัวนี้เป็น3ตัวหลักนะคะที่แตกต่างจากสูตรเดิมนะคะและส่วนหนึ่งเลยเนี่ยวันนี้ที่ก๊อฟอยากจะมาบอกให้ฟังเลยนะแค่หนึ่งในส่วนผสมที่สำคัญนะคะของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นั่นก็คือตัวไฮยานะคะไฮยาตัวนี้คือที่บรรจุอยู่ในอวิยองส์ของเราเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าโซเดียมไฮยาลูโรเนสนะคะซึ่งเป็น ไฮยาที่จะเขาบอกว่าเป็นกรดนะคะไฮยาลูโรนิกนะคะที่มีขนาดโมเลกุลที่เล็กนะคะแล้วก็สามารถซึมเข้าสู่ผิวเราเนี่ยได้ดีนะคะได้ดีกว่าสูตรเดิมเนาะเพราะว่าเป็นโมเลกุลที่เล็กก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวเรานะคะแล้วก็ช่วยกักเก็บน้ำในชั้นผิวเราให้ก็ถ้าเราได้ใช้นะคะจะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยรู้สึกมีความฉ่ำน้ำนะมีความชุ่มชื่นนะคะมีความรู้สึกแบบเอ้ยผิวเราเนี่ยไม่แห้งนะคะเพราะว่ามันเติมน้ำเข้าไปในผิวเราแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอีกหนึ่งส่วนผสมนะหลักเลยนะที่อยู่ใน Hya CollaginicLife ของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครได้ลองเอาไปใช้นะคะบอกได้เลยว่าหน้านะคะก็จะชุ่มฉ่ำนะคะจะฉ่ำน้ำแล้วก็จะรู้สึกว่าสดชื่นตลอดเวลาเลยนะคะอย่าลืมไปใช้กันนะคะ Hya CollaginicLife นะคะฟังแค่หนึ่งคุณสมบัติก็ว้าวแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่าลืม ไปติดตามแล้วก็ไปซื้อมาใช้กันนะคะ